ຮຽບຮ້ອຍ. ນີ້ມາແບບໂບກ ຫາກະຖືກເບິ່ງ. ນອນຫາກະຕື່ນ ຊ່ວງບ່າຍແລ້ວ ວ່າຊິອອກໄປຫາຢາມອັນແຫ້ວກ່ອນບາດນີ້. ຕອນນີ້ກະຕອນບ່າຍແລ້ວ ອອກຫາເລາະຢາມແຫ້ວກ່ອນບາດນີ້. ແຖວນີ້ບໍ່ມີໝູເຂົ້າມາ. ໄປຢາມເບິ່ງອັນໂຕຢູ່ໃກ້ໝູຫັ້ນນະ ຫາກອດນີ້ລັ່ນແຕ່ບໍ່ຖືກ. ຢູ່ນີ້ນະ ບ່ອນໝູຖືກແຫ້ວມື້ກ່ອນນະ ວັດຈະເປັນໂບກ. ພະຍາຍາມອັນໂຕຢູ່ໄກນະກ່ອນ ມັນຢູ່ຫ່າງໝູ່. ກ່ອນນີ້ໝູຢຽບເລີຍໂຕນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຖືກ. ສຽງໄກ່ປ່າ.
มีฮอยหมูป่า ใหม่ๆ ป่าอยู่นี่ หมูป่า สงสัยหมูถึกแห้วไปจัก หอยดุดทั่วหมดแท้ โอ้ ถึงแห้วแล้วถึงแห้วแล้ว โอ้ หมูถึงแห้วแล้ว โอ้ถึกใหม่ๆเลย เรียบร้อย นี่มาแบบโบก หากระถือวงใดนี่เลย โอ้ใหญ่เลย สองศอกปลาย ว้าด มาสักกุบกุบอยู่ นี่โบกมันแมบนะ พอดีเคยมาแหละ พออัน หอยดุดอยู่หัน เลยยางเข้ามาได้ยินเสียงกุบกุบโอ้ว่ะเรียบร้อยแล้วว่ะ ถึงใหม่ๆสดๆเลย ว่าต่อ หากระถือหมูนี่ สำโตในพานทองซาได้มือนะ จากตะพานทองซาสิมาหรือบ่นะมาดิ ออกไป เบิ่งก่อนเผื่อเรามา โอ้มามันกระโดดใส่เลยได้หมูนี่โอ้อันตราย มันกระโดดใส่คน ใหญ่ขนาดนี้ คันผู้เดียวเถอะ คันตะพานทองซาบ่มานี่ ต้องได้จีค่านี้เลยได้คั่วค่านี้เลย เข้ามาเสียงไก่กระตากกระตากว่ะหมูสงสัยหมูถึกแห้วว่ะ หากระถือกวางได้นี่หมูนี่เพราะว่าหอยดุดหากินอยู่หันอยู่ คันเป็นเฮามาตอนเช้านี่ยังบ่ถืออันนี้นะ นี่นะ กับดักนะ มื้อก่อนก็เหยียบ มื้อตัวนี้นะ เหยียบลั่น แต่ว่า บ่ถืกมื้อก่อนนะ มันเหยียบหิมมันนี่ มื้อนะ เหยียบหม่องนี้เลย จนลุบลงไปพุ้น แต่มื้อนี้เรียบร้อยแล้ว มาจนได้ตัวใหญ่แล้วบัดนี้ สับมื้อก่อน แต่ตัวนี้คือสิแม่นตัวแม่ตัวนี้ หมูหากระถือมันก็สิประมาณนี้แหละ มันดึง คันผ่านไปมื้อหนึ่งสิ โอ้ เป็นขวัดเป็นอันนั้นเลยนี่ เพราะว่าหม่องนี้นะ เป็นกกกระบกนี่ แล้วหม่องนั้นมันเป็นโบก ตัวแม่ หนึ่ง สอง คันอันนะ 3 ศอกพอดีเลย คันฮอดขี้ส้มอันนะ 3 ศอก พอดี 3 ศอกก่อนนี่ ใหญ่กว่าตัวก่อนนะ ใหญ่กว่าตัวอันตะพานทองซา คือเหี่ยตะพานทองซามื้อนะ แบกผู้เดียวบ่ไหวตัวนี้ หนักโพด ตะพานทองซาว่าสิมามื้อนี้ แต่ว่าจักสิมาหรือบ่ ค่ำแล้วยังบ่เห็นหน้าอยู่ จักสิออกไปหาอยู่บ่อนพุ้นแหละ บางทีลาวอาจจะมาได้ ปะไปนี่ก่อน กดปกไว้ก่อน บ่ได้เอามีดมานะ พอดีสิเมือเอามีดแล้วก็มา คันตะพานทองซาบ่มาก็เมือเอามีดมา คั่วอยู่นี่เลยผู้เดียว มาน สรุปแล้วมารอบนี้ก็มานล่ะ ยามแห้วทันหมดอยู่ได้ ยังอีกสามอันเดียวนี่ หมูนี่มันมาแม่โบก มันหากะลุกแต่โบกเลย ใหม่ๆเลยนี่ ลุกแต่โบก ประมาณถืกประมาณชั่วโมงหนึ่งหมูนี่ คันสิฮอดได้ ของเขามาไกลกระตากกระตากอยู่ ตื่นเสียงหมูดึงแห้ว โอ้ เสียงพรานไม้มา พอดีพ้อกับพรานไม้ก่อนได้นี่ พ้อพรานไม้แหละ เพิ่นถามว่าไปไส ว่าไปยามแห้ว เพิ่นไปทางไกลซ้ำ ได้ยินเสียงเฮายิงแล้วเพิ่นมานะ อยู่พี่อยู่พี่ กำลังว่าอยากออกไปเอามีดเอาผ้ามาแต่ว่า ผ่านไม้มาแล้วก็ได้คูห้ามแล้วก็ สิห้ามออกเลย ห้ามไปคั่วอยู่บอนพุ่นแหละ เสียงจมมาละ เออ ดีได้ที่เฮากินละกินข้าวแล้วเฮานอนก่อนก็แม่นมายามเลยนะบ่ถือหมูนะพอหากระถือวงได้นี่ จังได้พันไหม <laughs> พันไม้มากอะพอดีแหละมีคนซอยห้ามออกไปคั่วอยู่บอน ถึงแห้ว
แล้ว ว้า วิดกันหมด10 นาที
เออจะไปทันหอดไซบ่
เอาพอดียิงในกระหอกก็ดึงอยู่พวกมันกระบอกใหญ่นะ
ได้ยินเสียงตืมแล้วมาแล้วแล้วบ่
เสียงปืนคักมานี่โย่ ฟันไม่คอ พี่มาเบิ่งก่อนแหละ จักได้ยังบ่ได้ยังก็บ่จักแหละ
<laughs> คอยยิงกระหอกได้
เออมันกระหอกบ่กระหอกก็เอานะ
<laughs> คอยยิงกระหอกก็อดบ่ได้เขาบ่มีอันกิน
โอ้คักแล้วหัวหน้าดิ
<laughs>
ใส่หัวหน้า
เฮ้ยอย่าพอ
พุ่นบ่ ห่างกันหน่อยเดียวนึงเนาะ
ห่างกันหน่อยหนึ่งพอดีเขามาวิทย์ มาในพ่อห้อยหมูว่ะโอ้กับไก่กระตานี่สงสัยหมูถึกแห้วว่ะ ไปเถอะถือกอีหลี สะพานทองซาว่าสิมาท่านมาอยู่
เออพอดีเลย โอ้พี่น้องไอ้ นี่ถ้าได้หางจะเกือบมาห้อยใหญ่เด้อ
ห้อยใหญ่เนี่ยสามศอกนี่แหละ
ว้าวมาแล้วนะลูกแตก
คือว่าผ่านไม้ถือผ้ามาสะดอกมาหาเอาผ้าเอามีดก่อน
คิดว่าจะไปไกลเด้บ่ได้ไปบ่เคยเอาไปนะ
เออไป
ไปเอาผ้าก่อนเท่านั้น
พอดีแหละสิเมื่อนำตะพานทองซาเลยคือสิมาแหละปานนี้
มาแล้วนะฟังเสียงบ่ได้ไกลพอดี พอดีจัดกระหอกตกลงเก็บกระหอกบั่มเลย
แลนมาแล้วบ่
โย่
<laughs> บ่ได้กินหมูแต่ดนเลยได้บ่
เออ บ่ได้มูแต่ล้นน่ะ ยิ่งเหียงกระตายาแล้วไปเบิ่งก็ได้คิดในใจ
<laughs>
แม่นแหละเพราะห้อยหมูแตกๆอยู่นี่
มาเสก มาเสกค่อยยิงก็หอกเฮ็ดได้
นี่ก็หอกก็ไปต่อ
<laughs> แต่เมื่อบอลคือเก่าคือว่าพันไม้มีผ้าสันดอก เพิ่นบ่ได้ถือผ้ามาเมื่อเอาผ้าเอามีดก่อนแล้วก็ เมื่อเบิ่งตะพานทองซาพร้อมละมาแล้วบ่ นัดกันว่า พ้อกันอยู่พี่บัดเรา ยังบ่มาอยู่ หรือว่าเราคาเวียกเราบ่ได้มาบ่ บักได้นี่พ้อกับพรานไม้อยู่นี่นะ โอ้ พรานทองสาคือสิบ่มาแล้วมื้อนี้ สงสัยคาเวียก มื้อนี้ชวนเพิ่นไปหามซั้นดอก ยังบ่เห็นอยู่ค่ำละ เขียน ปะไว้นี่แหละคันเผื่อในพรานทองสามา บอกว่าท่าเด้อ คันเพิ่นมากะ คิดว่าเพิ่นคือสิบ่มามื้อนี้สงสัยอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้ว5 โมงเกือบ5 โมงแล้วตอนนี้ แต่เขียนไว้เพื่อเพิ่นมาแล้วย้านเพิ่นไปทางอื่นน่ะนะ <coughs> ทางตาปลาซิวกับบาวาดก็เมื่อแหละเมื่อแต่เช้าพู้น ถ้าแม่นอยู่ก็ได้กินหมูแหละมื้อนี้ มาเอามีดแล้วก็ไป เอาหมูก่อนบัดนี้ พอดีไปบ่ได้ถือมีดอันนั้นไป แต่กลับมาบอนพอดีเอาเครื่องมาไว้เลย ว่ามาหาตาพานทองสาก็บ่เห็นเพิ่น คือสิแม่นคาเวียกเปลี่ยนใจบ่มาแล้วไปจัก ของนัดกันแต่ก่อนว่า สิมาเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นไปเพิ่นว่า แต่ว่ายังบ่เห็นอยู่นะ4 โมงกว่าตอนนี้ เกือบ5 โมงแล้ว ว้าวนกเป่ากินมังให้ นกน้อยอุปูโปดอยู่ได้ พอดีเลยเหมาะเลยกับพันใหม่นะ บอกให้เล่าอยู่นี่ ทางสุดพอดี โอ้พันใหม่ไปก่อนละ เป็นทางก็ไปก่อนละ วู้ เออ มันไกลๆ ได้ยินเสียงอยู่ ทางสุดนั่นเลย
เออถ้าชุดอันบนสามแยกรถ
เอา
ไม่ชุดอยู่หุ่น
ตัวนี้บ่ แม่นผูก
ฮะทางนี้ก็ได้ขนาด
ได้บ่
ได้
เออ
ตัดซื้อตรงนี้เลย บ่ท่านมาบ่หัวหน้าคนน่ะ
ฮะ
หัวหน้าคนท่านมาบ่ จะท่านอันนั้น
บ่เห็น
เอาแล้วนะคิดในใจนะ <laughs> ไม่ยินอะดี
มันมานี่มันกระโดดใส่เราได้นี่
แมน โอ้มันหักกระทึกลำชั่วโมงมันบ่ได้ท่านได้อันนั่นเลย บ่ท่านได้เมื่อยได้หยังพอลี่
ถือประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออ หนึ่งน่ะบ่ท่านเมื่อยสองมา มันยังสู่คนมันยังกำลังหาวกำลังหึนนะว่าซั่นซะ เอาเข่ามาพร้อมนะได้หัวหน้าเอ้ย เข่ากินกับเปมาอยู่นี่ได้ <laughs> ว้าว
ได้กินเต็มที่
ที่เล็กอันนี้เนาะ ใช้หล้นเติบบ่หัวหน้าเป็นเดือนบ่แถวนี้
เป็นเดือนผู้ใด
เป็นเดือน ว่ามันสิมาเนาะ
เดี๋ยวมันรอบก่อนนะเหยียบแล้ว แต่ว่ามันเหยียบหิมมัน
เหยียบหิมมัน มันบ่ลั่นแน่เนาะ
ลั่นแต่บ่ถือมันเหยียบอันขอบมันเลย
โอ้ลั่นได้บ่ถึกบ่ บ่ลาบเนาะซะเนาะ
บ่ลาบได้มันพันถือเด้
เออ
<laughs>
ลาบยากเนาะ
บ่โตมันมีลายโตเด้
แม่นๆบ่แม่นยันบ่แม่นตัวนี้เหยียบ ตัวอื่นเหยียบ
กระโบกนี่มันต้องมีลายหมู่ลายโตมา
แม่นๆๆ
ปีนี้เจอ บ่มาไกลแล้ว
โอ้
ถึกเลยนะ
<laughs> ลาบวัดปีหน้าปีเน้อผู้ กระบวกตัวนี้นะ
ตัวน่ะก็จักกระถือแล้วบ่จักฝากนะ
เนาะ
ยังทันได้ไปยามเลยเห็นห้อยหมูเขาก็มานี่ อันนี้ก็มาฮอดนี่ก็เห็นห้อยหมูปะสงสัยหมูถือแห่แล้วว่ะ
ห้อยหมูแต่พุ่นนั่นกระเจิกกระเจยว่ะหั่นน่ะหมูนี่โอ้ยหลายอีหลี ประมาณ10ปลายหมูนี่นะ กระเจิกกระเจยมาเลยอันมาแต่พุ่นน่ะแต่หนทางป้าโถูกป่ะ หมูมาอยู่พี่เขาเจ้าไปพุ่นเขาเจ้าไปก่อนแล้วเขาสั่นไปบอกเขาเจ้า บางอย่างออกมาเขาเจ้าไปก่อนแล้ว เขาเจ้าเอารถจักรไปอัน อีกคนนึงมาวาด
ตัดไม้ห้ามบัดนี้ ผ่านไม้เพิ่นว่าศอกเพิ่นน่ะ3ศอกเพิ่นอัน3ศอกปลายเพิ่นว่า <laughs> ส่วนอันศอกเฮา3ศอกพอดีหมู่นี่ แมงวันนี่มาไวเลยฮะครับเมื่อเอาผ่าเขาเดียวหนึ่งก็มาแมงวันเต็มเลย หากหมูเสือทันแข้งได้ยังอ่อนอยู่ ก็ตัวยังอ่อนอยู่ โอ้เขื่อสั่นพโน
เพื่อสารพลนะเอาไหม เอาเครื่องไหม
ต่อได้
ต่อบ่ เอาเครื่องไม้เป็นยัง เครื่องลายอยู่นี่ ใช้เครื่องไว้อยู่นี่
มัดจังบ่ขาด
นี่บ่แม่นที่
บ่แม่น
เฮ้ย
บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้เขื่อไว้ดินอยู่
เครื่องน้ำ
แค่แม่นบ่พอเจ้าแน่นี่เสือได้ควบผู้เดียวอยู่ที่ข้านี้เลยมื้อนี้นะ
แม่นนะ
ควบผู้เดียวเลยได้หาเป็นแขงเป็นคาออกไปจังได
ผ่านไม่กับบุญปากมีอะไร
บุญปากเนาะ
บุญปากมีอะไรแต่ก็ห้อยหมูนี่โอ้จะหึนอะไรนะ ห้อยหมูนะ
มือก่อนกระทืบอยู่หันได้หมูนี่ได้หมูตัวหนึ่งนะ ตัวใดหากรนี่ เอาหมูหน่อยนะ
มัดตีน แล้วก็พากันหามออกป้าโท คือจะเติบหนึ่งอยู่หรอกป้าไก่เติบผมเห็นน้อง เติบหนึ่งอยู่หรอกหามไปนี่ โมเมนต์ของธรรมดาได้หมูใหญ่สำนี้ สำนี้ได้หามผ่านเดือนหามลงฟูขึ้นฟู มาหอดจนไข่แตก ฟูมาฟูป้าโท ไข่แตกเท่าไร
แม่น หนักได้บ่แม่นธรรมดาได้ความหนักมัน
ผู้มันผู้พิลึกโพดอันนั้นขึ้นผู้ลงผู้ไปตามก้นหัวอีก มาทำมา โอ้
สอดมาสอดมา
ใหม่ๆเลยนี่ สดๆใหม่ๆอันนี้เขาห้อง
โอ้ใหม่นี่จากสั้นโพดบ่
ยักษ์สันพอได้อยู่พอนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเอาหนึ่งสอง โอ้โช
เต็มแห้งได้ตัวนี้นะ
ไป
อึ๊บ
แนวนี้แล้วแนวมากนะ เยอะอยู่ในใจ
หามออกตัวแม่รอบนี้
รอก่อนเอาตัวผูวะ
ตัวเทิกเอาก่อนนี่
โอ้ เท่ละเท่ละ
เซ่และหนักเติบเด้
นี่แต่บ่หามขึ้นผู้ลงหวยเนาะขนาดเนาะ
มันเป็นดินเพียงหามง่าย
หามขึ้น ผู้ลงหวยเห็นเยี่ยว
เป็นไทย
โอ้
<laughs>
สมใจสมใจ
สมใจอยากหามอยู่บ่
สมใจอยากหามแล้ว
โอ้เบิกได้นี่แห้งยาวบาทนี่หมูนี่
ยาวดีได
เฉพาะพันไม้ว่าศอกล่าสามศอกปลายโหลด
สาบซอกไปนับแต่ กลมาหาขี้ปาง
เอามันสามหอบติดเลย แต่วันนี้ก็นภันทองซาน่ะยันบ่มาและเบิ่งคักแล้ว
แม่นถ้ามาหัวแล้วเนาะ
คันมามาหอดแล้ว
ฮอด3-4 โมงนะ อย่าบ่ได้มาเลย
ก็บ่แน่เราเคยมา
มาค่ำบ่
บางทีก็บ่มา
ว่ะ หลังคักอันนี้ตาวไปทางนั้นอีก ตาวไปปืนไปทางนั้น
ไปต่อ โอ้เปลี่ยนดูแท้หนักบ่
นะ สนใจนะโอ้ปีหนึ่งเท่านึง
ได้หามนี่บ่
ปีละเถื่อปีกายกับเถื่อเดียว
พวกนี้ก็ พวกนี้ก่อน
เขาอยู่ก็
กินน้ำก่อน
โอ้
โอ้เต็มแห้ง แห้งหามแห้งนัก มีน้ำ มาหอดทางสบายแน่ละ พี่เรียกพี่ แต่ว่ากันยังนักคือเก่า
<laughs>
หอดทางสบายกันนักคือเก่าแล้วพันใหม่
สบายกันนะ
ของอัน ปงมานี่ก็จักเถื่อเลยหาหกเถื่อแล้วบอก
โอ้เจ็ดแปดเถื่อเจ็ด
<laughs> ไปจังน้อยโป้งหัวมันนักไอหลี พักก่อน
ข้าง
โอ้นักเต็มที่เลยมานี่ หามนี่ กว่ามือหน้าอีกมือหน้ายังบ่นักซ้ำนี่ ยังบ่ได้ป้ง
บ่ซ้ำนี่บ่นะ
บ่ได้สองศอกปลายหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ใหญ่กว่า
อันนี้สามซอก 3 ซอกปลายพันไหม หัวหน้า3 ซอกเต็ม
อันนี้3 ศอกเต็ม ลูกมันใหญ่ในหมูนี่
ใหญ่ใหญ่ซอกซอกมีล่ะลูกมัน
ศอกปลายลูกมัน
ซอกปลายซอกซอก
แล่นขึ้นมาพี่น้อง
แม่น
บ่ได้เบิ่งเลยจะไปทางใด
บ่ต่ำก็3-4 ตัวลูกมัน
คำแล้วตอนนี้เมื่อท่านฮอดบอลอยู่ได้
มันเป็น10เถื่อละมันน่ะเลือกเรือ
คำบอกว่า10เถื่อนะ
แม่น ระยะทางมันไกลพี่ลึก
แม่นเลย
3 กิโล4 กิโล
แม่นนั่นเอารถไปเอาเสียสบายอยู่
โอ้เอารถไปเอากะ
ครับ
เฮงให้รถเนาะ หนักหนา
ได้กลับมาฮอดบอลไหมนี่
แม่งอันนี้กะ
ตะพานทองซากะบ่มา
อย่ามาได้มือหอดเทือนยังมาเถอะ
<laughs> สิมาดังไฟขัวหมูมันโอ้ เต็มที่ เต็มแห้งเลยมามื้อนี้หามไกล มาฮอดกะดังไฟจีหมูก่อนมานี่